สวัสดีครับ ช่างโก้จากร้านพยาบาลมือถือเชียงใหม่ครับ วันนี้ลูกค้านำ iPhone เจ็ด Plus นะครับ ต้องการที่จะปลดล็อกเพื่อที่จะได้ใส่ซิมไทยให้ได้ครับ เบื้องต้นเราก็ต้องทำการเช็คก่อนนะครับว่า สามารถใส่ซิมไทยได้ไหม เครื่องอ่านซิมไหม หรือว่าเครื่องโมเด็มเฟิร์มแวร์หายไหมนะครับ เราลองเข้าไปใส่เช็คดูก่อนครับ ลูกค้าจะเห็นได้ว่าเมื่อใส่ซิมเข้าไปแล้วนะครับ ตัวเครื่องถูกดีดกลับมาหน้าจอ Activate ครับ แต่เมื่อเราถอดซิมซิมออกแล้ว เราก็สามารถที่จะตั้งค่าหน้าจอเข้าสู่หน้าจอปกติได้ครับ อันนี้ อันนี้จะเป็นเครื่องจะมีอยู่สองประเภทครับ คือเครื่องนอกนะครับ เครื่องล็อกเครือข่าย เมื่อเราใส่ซิมไทยไปแล้ว ตัวเครื่องจะถูกดีดกลับมาหน้าจอ Activate ครับ ขั้นตอนต่อไปในการเช็คนะครับ ไปที่การตั้งค่าครับ ไปที่เมนูทั่วไป เกี่ยวกับ เมนูด้านล่างครับ เราจะเห็น ข้อความที่ขึ้นว่าการล็อกกับผู้ให้บริการครับ เราจะเห็นครับนี่ครับ เครื่องล็อกอยู่ ซิมล็อกอยู่ หลังจากเราทำการ ปลดล็อกเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาดูที่เมนูนี้กันต่อไปนะครับ ต้นเบื้องต้นในการทำขั้นตอนต่อไปนะครับ ลูกค้าต้อง jailbreak ซะก่อนนะครับ ถึงจะสามารถทำในขั้นตอนต่อไปเพื่อที่จะ install โปรแกรม Cydia ต่อไปได้ ถ้าลูกค้าไม่สามารถทำได้หรือว่าไม่สะดวกทำสามารถส่งมาได้ หลังจากโหลดโปรแกรมเรียบร้อยแล้ว เอาคีย์เข้ามาใส่ในเครื่องครับ แต่ละเครื่องคีย์จะไม่เหมือนกันนะครับ ไม่สามารถใช้ซ้ำได้ ติดต่อขอคีย์ได้จากทาง inbox นะครับ ตัวเครื่องไม่ถูกล็อกซิมแล้วนะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนซิม สลับซิมไปมาได้ได้ปกติเลย แต่เงื่อนไขอยู่อย่างมีเงื่อนไขอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ห้ามล้างหรือตั้งค่าโรงงานในตัวเครื่อง ไม่งั้นเครื่องจะกลับมาล็อกเหมือนเดิม เราสามารถที่อัปเดต iOS ได้ปกตินะครับ